ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้ายคำนั้น ให้ฉันได้เจอรักเสียทีสวัสดีค่ะลูซี่นะคะลูซี่ช่องลูซี่กินแซ่บค่ะ วันนี้ลูซี่ก็จะพาทุกคนมากิน ข้าวหมูกรอบค่ะทุกคนมากินข้าวหมูกรอบค่ะ ก็มีไก่ทอดด้วยนะ ไก่ทอดเราก็มีกุนเชียงค่ะทุกคน วันนี้ลูซี่ก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิต การมีเซ็กส์การมีแฟนค่ะ ว่าลูซี่มีแฟนมากี่คนแล้วผ่านมากี่คนเอ่ย เจอใครมาบ้าง ประสบความรักเป็นยังไง ความรักครั้งแรกของลูซี่นะคะ อ๋อลูซี่ก็หิวข้าวแล้วขอกินก่อนนะคะ กินหมูกรอบอะไรกัน งำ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 หมูกรอบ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  กินหมูกรอบกับลูซี่ค่ะ อืมอืมอืม อืม อร่อย ทำด้วยกุนเชียงอืมอืมอืม น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆทำเอง อืมอืม ตามด้วยข้าว อืม อืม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  อืมอืม อืม อืม อร่อยอร่อยใช้ได้ กุนเชียงอร่อยค่ะ อืม ข้าวหอมมะลิใช้ได้ อืม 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 อืมอืมอืม อืมอร่อยมากเลย อืม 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 ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลูซี่ด้วยนะคะทุกคน คนกดติดตามให้ลูซี่ยังน้อยอยู่เลยอ่ะฝากทุกคนกดให้หน่อยนะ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 จ๊ะ ทุกคน อร่อยมากเลยอ่ะหมูกรอบ กินอีกคำหนึ่งแล้วกันเราจะเล่าให้ฟังนะคะ ประสบการณ์เซ็กส์ครั้งแรกของลูซี่เป็นยังไง อืม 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 อืมอืมอืมอร่อย อืมหมูกรอบ กรอบอร่อยมาก อืม อืมตำด้วยข้าว ข้าวหอมมะลิสะอาด อืมความรักครั้งแรกของลูซี่เหรอ ความรักครั้งแรกของลูซี่ลูซี่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเว้ย สมมติว่าเขาชื่อยูแล้วกัน ลูซี่ก็จีบเขาก่อน คืนนั้นลูซี่ก็ขอไปนอนห้องเขา ผู้ชายเขาก็มีใจอ่ะเขาก็เลยบอกว่าไปนอนได้ลูซี่บอกว่า บ้านลูซี่อยู่ไกลที่ทำงานอย่างเงี้ยเออผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชาย คนที่ทำงานด้วยกันเว้ยเออ ลูซี่ก็บอกว่าเออขอไปนอนด้วยได้ไหมบ้านลูซี่อยู่ไกลอ่ะเออก็ไม่อยากกลับมันไปไกลบ้านลูซี่ไกลมากเลยก็ขอไปนอนด้วยได้ป่ะเออจะได้มาทำงานทันเนี่ยผู้ชายเขาก็มีใจแหละเขาเลยให้ไปนอนด้วยใช่ไหมล่ะเออปกติถ้าผู้ชายเขาไม่มีใจเขาก็ไม่ให้ไปนอนด้วยนะเว้ย พอผู้ชายเขาให้ไปนอนด้วยอ่ะ คืนนั้นลูซี่ก็ดึกละสี่ห้าทุ่มแล้วลูซี่ก็คิดว่าประมาณเขาหลับแล้ว ก็กระเทยอ่ะความกระเทยอ่ะกระเทยก็เป็นทุกคนอยู่แล้วป่ะโอ้ก็หิวผู้ชายอยากกินผู้ชายใช่ปะ กระเทยก็เอามือไปลูบไปไล้เขา แล้วก็ไปจับเขา ผู้ชายเขาก็ตื่นเว้ย แล้วเราก็ โบ๊ะบะกันประมาณนั้นอะเออ ถ้าจะเล่าลึกกว่านี้มันก็ไม่ได้ป่ะ YouTube เนาะเออ ประมาณนั้นแหละลูซี่ก็จีบผู้ชายก่อนแล้วเราก็รักกันเราก็อยู่ด้วยกันอย่าง อย่างมีความสุข ประมาณสองปี ประมาณนั้นอะ แล้วทีนี้เขาก็ไปเจอคนใหม่มั้งเพราะลูซี่ไม่ได้สวยไงเออใช่ ใช่เขาก็เลยไปเจอคนที่สวยกว่าไปเจอกระเทยที่สวยกว่าไงชีวิตกระเทยเนาะอืม กระเทยคนนั้นสวยกว่าลูซี่อืมเขาก็เลยไปเจอกระเทยที่สวยกว่ากระเทยคนนั้นก็แต่งหญิงอะไรอย่างเงี้ยเออก็สวยอะ สวยกว่าลูซี่นิดนึง เขาก็เลยไปอยู่กับกระเทยคนนั้นลูซี่ก็เลยอกหัก ลูซี่อกหักอยู่เป็นเดือนน่ะนั่งร้องไห้คนเดียวไม่มีใครรัก ไม่มีใครเข้าใจอ่ะอยู่คนเดียวเป็นเดือนเลยร้องไห้ตั้งนานสุดท้ายก็ปลงได้เนาะเพราะผู้ชายมันไม่ได้มีคนเดียวในโลกเว้ยผู้ชายมีอีกเยอะแยะเราก็ต้องทำใจนะคะทุกคน อืมชายไม่ได้มีคนเดียวผู้ชายมีอีกเยอะ อ่ากินหมูกรอบอีกดีกว่าอร่อย อืม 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 ไข่ทอด อืม อืม อืมอืม อืม อืม อร่อย อืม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  อืม อืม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  อืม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  อืมอืมอืม หมูกรอบ อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม กุนเชียงแสนอร่อย อืม อืม อืมกับข้าว หอมมะลิหอมหอม อืม อร่อยมาก อืม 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 อืมอืมอืม อืม อืมหมูกรอบ อืม อืม อร่อย มันกรอบอร่อยมากเลย กรอบ อืม อืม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  อืม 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 ไม่มีเงินจากคน กลายเป็นหมา จะหันหน้าไปหาใครก็ไม่สน เพราะชีวิตถูกตีตรา จากรวยจน ให้ดีล้นแต่ถ้าจนก็จบกัน จบกันค่ะ กินหมูกรอบกันต่อเลย อ้ำ อืมอืม อืมอร่อย อืมความ สุดๆอร่อยจริงๆเลยค่ะ อืม อืม อืมอืม ผู้ชายคนนั้นเราก็รักนะเว้ย เราก็อยู่กับเขาเราก็มีความสุข แต่เขาเจ้าชู้ไปหน่อยแค่นั้นเอง เขาไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าสวยกว่า เขาเลยทิ้งเราไปหาคนนั้น เราก็ต้องยอมรับสภาพไหม เดี๋ยวจะตั้งนาน ให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่า อืมคงมันไม่ใช่ของเราแหละ แต่เขาเป็นคนของเราเขาคงต้องอยู่กับเรา ฉันยังต้องรออีกนานไหม ฉันต้องรอต่อไปไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกไว้เอารอต่อไปฮะ เราเจอคนใหม่นะคะ ที่ดีกว่านี้ แล้วก่อน อาจจะเจอคนของเราก็เนี่ยเราก่อนว่า อืม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลูซี่ด้วยนะคะ แล้วตามมาดูกันว่าลูซี่จะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
กุนเชียงมันก็อร่อยจริง อืม